ยะตีมทีวี สถานีปลุกศรัทธา
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ตัจวีด สาสตร์แห่งการอ่านอัลกุรอานได้มีโอกาสมามุซากะเราะห์มาทบทวนความทรงจำหรือทบทวนบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องการใช้สระกระจาย ท่านพี่น้องครับ สระกระจายได้แก่สระฟัตฮะตัยกัสรอตัยฎอมมะตัยมัดฟัตฮะมัดกัสรอมัดฎอมมะชัดดะสุกูล สุกูลนั้นเป็นสระสุดท้ายของภาษาอาหรับครับท่านพี่น้องครับ เราอยู่ในช่วงของสระกระจายนะครับสระสุกูลในรูปแบบที่6สระสุกูลจะปรากฏอยู่ในกฎของอิซฮาร์อาม อิซฮาร์อามก็คืออักษรทุกอักษรที่มีเครื่องหมายสุกูลนะครับที่มีเครื่องหมายสุกูลนอกจากกฎต่อไปนี้1ข้อนกอละกอฟตอ บา ยีมดันถ้าหากว่าสระสุกูลตกอยู่บนอักษรหนึ่งอักษรใดจาก5อักษรกอฟตอ บา ยีมดันไม่ใช่กฎของอิซฮาร์อามนะครับกฎของอิดกอมมุตมาซิไลนีบิกุนนะมีมตายพบอักษรมีมเป็นหรือมีมบวกมีมเช่นวะลัยกุมมากันซัมบตุมนี่ไม่ใช่กฎของอิซฮาร์อามนะครับท่านพี่น้องครับ3อักษรมัดอักษรมัดท่านพี่น้องคงเข้าใจนะครับว่ามี3อักษรอลิฟวาวยาเช่นอักษรวาวที่มีเครื่องหมายสุกูลก่อนวาวมีสระดอมมะเช่นบูน่าอย่างเงี้ยหรือกอโล นะครับยาที่มีเครื่องหมายสุกูลก่อนยามีสระกัสเราะห์เช่น ฟีฮา นี่ยานี้ไม่ใช่ อักษรอิซฮาร์นะครับหรือตกอยู่ในอักษรลีน อักษรลีนก็มีสองอักษรวาวที่มีเครื่องหมายสุกูลก่อนวาวมีสระฟัตฮะเช่นคาฟุน ยาที่มีเครื่องหมายสุกูลก่อนยามีสระฟัตฮะเช่นไบตุน นะครับอักษรลีนมีสองอักษร แล้วก็ตกอยู่ในกฎของ อิดกอมมุมิสไลนิบิฆอยริกุนนะติน ถ้ามีน้องครับ ที่เรียกว่าอิดกอมุมิสไลนิบิฆอยริกุนนะตินนั้นก็ได้แก่อักษรลามตายพบอักษรลามเป็นหรือลามบวกลามเช่น กุลลาอัมลิกูนะครับถ้าท่านผู้ฟังจะเห็นว่ากอฟดอมมากูลามสุกุลกูล ลามฟัตฮะลาอาลิฟลาเวลาเขาอ่าน กล้ำนะครับอ่านกุลลาลามติดกับกอฟนั้นไม่มีบทบาทนะครับเหมือนไม่ได้อ่านแต่เวลาเขียนต้องมีนะครับท่านพี่น้องกุลลาอัมลิกู แล้วก็รอตายพบรอเป็นหรือรอบวกรอเช่นวะกุรบบะกะ วาฟัตฮะวาซันสุกูลวาซ กาฟดอมมากูรอสุกูลกุร รอฟัตฮะรอบาชัดดารบบาฟัตฮะบากาฟฟัตฮะกะ รับบะกะวะซกุรรับบะกะนี่เรียกว่ารอตายพบรอเป็น ดันตายพบดันเป็น วาฟัตฮะวากอฟัตฮะกอดันสุกุลกอด ดันฟัตฮะดาคอฟัตฮะคอลามดอมมาลูวาสุกุลูดาคอลูเวลาอ่านรวมนะครับวากอดดาคอลูเพราะฉะนั้นอักษรกอนกอละ ของตัวดันนั้นไม่มีครับนี่คือลักษณะของอิดกอมมิสไลนิบิกอยริกุนนะ นี่ดันตายพบดันเป็นฟาตายพบฟาเป็นเช่นฟาลายุสริฟิลกอตลี ฟาฟัตฮะฟาลามฟัตฮะลาอาลิฟลายาดอมมายูซีนสุกุลยุสรอกัสรอรีฟาสุกุลริฟฟาลายุสริฟ ฟากัสรอฟีอาลิฟลามสุกุลฟีน กอฟัตฮะกอตาสุกุลกอตลามกัสรอลีฟิลกอตลีเวลาอ่านนะครับอ่านฟาตัวแรกที่มีสระสุกูลนั้นไม่อ่านนะครับอ่านรอมาก้ำกับฟาตัวมีสระเป็นคือสระกัสรอฟาลายุสริฟิลกอตลี ฮาใหญ่นะครับฮาใหญ่พบฮาใหญ่เรียกฮาใหญ่ตัวที่หนึ่งเป็นประธานโทษฮาใหญ่ตัวที่หนึ่งมีสระสุกูลตัวที่สองมีสระเป็นยูวัจญิฮู ยางดอมมายูวาฟัตฮาวายิมชัดดะวัด ยิมกัสรอจีฮาสุกุลยีฮาดอมมาฮูยูวัจญิฮู ครับท่านพี่น้องครับนี่คือลักษณะ การอ่านของ อิดกอมุ มิสไลนีหรืออิดกอมุ มิสไลนิบิฆอยริกุนนะติน ตาตายพบตาเป็นเช่นฟามารอบิฮัต ฟาฟัตฮะฟามีฟัตฮะมาอัลิฟมารอฟัตฮะรอบากัสรบีฮาฟัตฮะฮาตาสุกุนฮัต ฟามารอบิฮัตถ้าอ่านแต่ละคำนะครับตากัสรตียิมฟัตฮะยาอัลิฟยา รอฟัตฮะรอตาดอมมาตูฮาดอมมาฮูมิมสุกุนฮุมติจารอตุฮุม นะครับนี่อ่านลักษณะทีละคำถ้ารวมเป็นอิดกอมุมิสไลนิบิฆอยริกุนนะตินก็ฟะลารอบฟามารอบิฮัตติจารอตุฮุมนะครับตาตัวแรกไม่มีบทบาทนะครับเวลาเขียนมีแต่เวลาอ่านไม่มีนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับอักษรของอิดกอมุมิสไลนิบิฆอยริกุนนะตินบาตายพบบาเป็น เช่นวาฟัตฮาวาอาลิฟดอตสุกุนวารอกัสรอรีบาสุกุริบ วา ริบนะครับนี่อ่านทีละคำนะครับบากัสรบีอินฟัตฮาอาซอดฟัตฮาซออาลิฟซอกาฟัตฮากะบีอาซอกะนะครับถ้าอ่านทีละคำอ่านวา ริบ บีอาซอกะเนี่ยอ่านลักษณะแบบเป็นอิกลาบไอ้ประธานโทษกองกลาบถ้าอ่านแบบเป็นอิดกอมุมิสไลนิบิฆอยริกุนนะตินก็คือวา ริบบีอาซอกะท่านพี่น้องครับ ที่นำเสนอนี้ก็คือเป็นอักษรของอิดกอมุมิสไลนิบิฆอยริกุนนะตินก็ได้แก่อักษร ลาม รอ ฟา ฮาใหญ่บาดันนะครับ ลามรอดันฟาฮาใหญ่ตารอนี่เป็นอักษรของอิดกอมุมิสไลนิบิฆอยริกุนนะอักษร วาวยาที่เป็นอักษรลีนอักษรอลิฟวาวยาที่เป็นอักษรมัดอักษรของอิดกอมุ มุตามาซิลมิสไลนิ บิกุนนะมีมตายพบมีมเป็นอักษรของกอนกอละกอฟตอบายีมดันทั้งหมดที่กล่าวมานี้ไม่ใช่อักษรของอิซฮาร์อามครับท่านพี่น้องครับเนื่องจากเวลาของเราหมดแล้วนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان.